อย่าลูก มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ไอ้ยาไม่ค่อยคำสั่งพ่อมันผัวมึงอะทำไอ้ยาสลบกูเลยแบกมาหามึงเนี่ย
อย่า อย่าลูกอย่าได้ยินแม่ไหมอย่า อย่า ตั้งสติแม่อยู่นี่ อย่า
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
เจ็บมากไหมลูก
แม่
เจ็บมากไหมยา
แม่
มันเกิดเรื่องอะไร
ยาผิดมากเหรอแม่ ยาเกิดมายาผิดมากเหรอ แม่รู้หรือเปล่าว่ายาเจออะไรบ้าง พ่อแม่พายามาอยู่ที่นี่ มาอยู่ในป่าอยู่ในเขา เจอแต่สิงสาราสัตว์ ไม่เคยได้ไปอยู่ในเมือง ยาไม่เคยได้เห็นแสงสีเสียง แม่เคยถามยาบ้างไหม ว่าทุกวันนี้ยามีความสุขหรือเปล่า แม่เคยถามยาบ้างไหม ว่ายาอยากจะทำอะไร ไม่เคยถามเลยสักครั้ง แล้วแม่รู้หรือเปล่าวันนี้ยาไปเจออะไร ยาไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ยาไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่ยารู้สึกมีความสุข อยากคุย อยากไปเจอเขา แต่แม่รู้หรือเปล่า ว่าพ่อไอ้เฒ่า มันห้ามยา ไม่ให้ยาไปหาผู้หญิงคนนั้น ซ้ำยังทำร้ายยา แม่รู้ใช่ไหม ว่ายาต้องการอะไรอ่ะ
อย่า อย่าฟังแม่นะลูกนะ อย่าไม่ผิด ที่ยาจะมีความรู้สึกนึกคิด อย่ารู้ไหมลูก ว่าหน้าที่ของพ่อและแม่ จริงๆแล้ว ก็เลี้ยงลูกได้แค่ตัว แต่ว่าหัวใจและทางเดินชีวิต อย่าต้องเป็นคนเลือกเอง อย่าบอกแม่ ว่าวันนี้ อย่าไปเจอผู้หญิง แต่ถูกพ่อ เขาขัดขวาง อย่าถึงคิดว่า สิ่งที่ยาทำ มันผิดใช่ไหมลูก ยา ฟังแม่นะ ที่ยามีความรู้สึกกับผู้หญิงคนนั้น นี่แหละเขาเรียกว่าความรัก แม่ต้องขอโทษ ที่พายามาอยู่ที่นี่ โดยที่ยาไม่ได้เจอสังคม ไม่ได้มีความรู้สึก แต่ถ้าวันนี้ ยามีความรู้สึก ยามีความรัก เอาสิลูก แม่อนุญาต ให้ยาเลือกความสุขของยาได้
แม่
ตามผู้หญิงคนนั้นไป
แล้วแม่ล่ะ
แล้วเรื่องพ่อของยา เดี๋ยวแม่นี่แหละ จะเป็นคนจัดการให้
จริงเหรอแม่
ไปลูก ไม่ต้องห่วงแม่
ฝากด้วย ไป รีบไปเดี๋ยวหาผู้หญิงคนนั้นไม่เจอไปแล้ว
งั้นไป
ครับ ยอมขัดใจผัว เอาละครับ มาเลยแต่อยู่ดำมาลงบ้านนี้แล้วครับ
หยุด หยุดดิ มึงจะทำอะไรกู มึงจะเสยคางกูเลยเหรออีนาค
เออ ทำไม
มึงเป็นบ้าอะไรมึงเนี่ย
ถ้ากูจะเป็นบ้าเนี่ยกูก็เป็นบ้าวันนี้นี่แหละ
อ้าวอีนาค
ทำไม
วันนี้มึงอยากลองดีกับกูเหรอวะ มึงไปกินลังต่อลังแตที่ไหนมา
อ้าว
มึงถึงกล้า ปากดีขนาดนี้วะ
โอ้ ยที่กูเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยไม่ใช่เพราะใครก็เพราะมึงนั่นแหละไอ้เท่า
เฮ้ย กูไปทำอะไรให้มึงวะ
โอ้มึงอยากมีเรื่องมากใช่ไหมเอาสิวันนี้กูเตรียมร่างกายมาร้อยเปอร์เซ็นต์
นั่นแน่
มึงอยากจะมีเรื่องกับใครนะมึงไม่ต้องไปหาเรื่องใครเขาหรอกมึงกับกูเนี่ยตัวต่อตัวเลยไหม
อีนาค
มึงทำไมมึงทำไมกู
มึงเนี่ยจะว่ากูไม่ดีไม่ได้นะ
โอ้
ปากดีมากนะมึงเนี่ยเตะปากมึงมั่ง
โอ้เตะปากกูมึงเตะปากกูเหรอฮะฮะทำไมฮะมึงเข้ามาเลยมึงเข้ามาเลยวันนี้กูมาสู้นะกูไม่ได้สู้เพราะตัวกูเองกูสู้ให้ลูกกู
โอ๊ย อีนาค มึง เฮ้ย มึงก็รู้ว่ากูเนี่ยไม่เคยกลัวใครกูเนี่ยมันแน่อยู่แล้ว ถ้ากูไม่แน่กูไม่ได้มึงมาเป็นเมียล็อกอีนาค
กูนะด่ากูร้อยแปดคำนะกูไม่เคืองเลย กูเจ็บใจคำนี้แล้วทำอะไรมึงไม่ได้ด้วย
แล้วทำไม
มึงแน่มากเหรอ
อ้าวแน่ไม่แน่กูก็ได้มึงมาเป็นเมียแล้ววะอีนาค
เฮ้ยกูเสียท่ามึงได้ไงวะ
ทำไม
ไอ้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 เท่า กูจะบอกอะไรให้นะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากูยอมมึงมาตลอดแต่เรื่องนี้มึงทำไม่ถูกเอาสิมึงเข้ามาเลยมึงมึงเข้ามาเลยมึงเข้ามาเลยมึงอยากตีกูมากใช่ไหมฮะ
เออ เฮ้ย ถึงขั้นลงไม้ลงมือเลยเหรอวะ
เออ ทำไมทำไมมึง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 ทำไมกูมึงมึงมึงทำไมกูฮะมึงทำไมมึงมึงทำไงกู มึงทำไงกู
โอ้ยชิบหาย มัวแต่โมโหแม่งตบเป็นไม่ทันสักที
มึงเข้ามาเลยมึงเข้ามาเลยฮะไอ้เท่ามึงเข้ามาเลยนะมึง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 เข้ามามึงเข้ามา
เฮ้ย มึงมึงมาที่มึงมาที่
อ้าวทำไมมึงยืนได้กูก็ยืนได้เหมือนกัน
ไม่ กูไม่กลัวมึงหรอกนี่ กูกูฟันศอกมึงเนี่ยป้อง
ป๊อกมึงไม่ทันกูหรอก
ทำไมวะ
อ้าวมือนี้กูยังว่างมึงซันศอกมาป๊อกนี่กูต่อยมึงนี่
ปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ย
นี่
ไม่ทัน
ทำไม
ไม่ทัน
ทำไม
มือนี้กูยังมี
เอ้า
กูกันมึงแบบนี้ปั๊บ
ปุ๊บ
ศอกกูเข้าคามึงแล้วโป้ง
โอ้โห คางกูเพิ่งทำมาใหม่ด้วยกูเจ็บใจตรงนี้เลยกูเจ็บใจมากพอเสยคางกูปุ๊บนะกูทำงี้กูดึงผมมึงนี่กูดึงผมมึงนี่
ปั๊บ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 
ปุ๊บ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 
โอ๊ย
หืมหืม
อะไรของมึงวะ
มึงมึงมึงเก่งมากใช่ไหม
เออ
มึงมึงเก่งมึง
โอ้โหย
มึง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 
มึงเตะมึงเตะหน้ากูเลยเหรอ
เออมึงกูเตะมึงเนี่ย
โอ้โหย
ไม่
โอ้ย
ฮะ
เออ
ทำไม
อีนักมึงจะเล่นโอ้ยโอ้โหย
ไม่
มึงมึงจะเล่นแบบนี้
ทำไม
มันมีผลต่ออนาคต
โอ้ยทำไมฮะมึงเก่งนักใช่ไหมฮะ
มึงจะเล่นแบบนี้
กูจะเล่นที่กล่องดวงใจมึงดีนะกูใช้ตีนนี่ถ้ากูใช้มือนะกูจับได้นะกูจะบีบเป็นลูกมะนาวเลย
เฮ้ยนะ อีบ้ามึงใจเนียนได้ไหมวะ
ทำไม
กูเจ็บ
มึงเจ็บเหรอแค่นี้มึงเจ็บเหรออ๋อมึงเจ็
เจ็บ โอ
บ้เป็นด้วยเหรอ
ยอีนัก
ฮะ
มึงเหยียบเฉยๆกูไม่ว่า
ทำไม
แต่กูโกรธถ้ามึงขยี้
ทำไมกูจะขยี้ มึงไม่ได้ฮะ
อีนัก อีบ้ามึงซาดิสอะไรวะ
ฮะ
กูเจ็บ
มึงยอมกูหรือยัง มึงจะคุยกับกูจริงๆจังๆได้หรือยัง
มึงไปโกรธอะไรมาวะอีน่าฮะ
อ่า
ไหนมึงคุยกับกูสิ
มึงยอมกูหรือยัง
กูไม่ยอม
โอ้ไม่ยอมไม่ยอ้
โอ ยยอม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 
มเหรอ ฮะ
กูยอม
อ๋อ ให้พูดง่ายๆอย่างนี้นะ
เกือบไปแล้วไม่กู
ดีนะกูไม่ลงแรงกว่านี้ อืม
มึงเนี่ยเป็นบ้าอะไร วันนี้อยู่ๆมึงมาเอาเรื่องกูมึงเป็นอะไรของมึงอีน่า
ไอ้เท่า มึงรู้ไหม ว่าวันนี้ทำไมกูถึงต้องเป็นแบบนี้ก็เพราะมึงนั่นแหละฮะมึงทำอะไรลงไปรู้ตัวหรือเปล่า มึงทำกับลูกแบบนั้น มึงคิดบ้างไหมว่าลูกมันจะรู้สึกยังไง ไอ้เท่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กูกับมึงไม่เคยคุยกัน ไม่เคยปรึกษากัน ทุกอย่างพอมึงเปลี่ยนไป ก็ไม่มีใครกล้าพูดกับมึง ไม่มีใครกล้าเปิดอกคุยกับมึง ไอ้เท่า กูรู้นะ ว่าอดีตที่ผ่านมามันทำให้มึงเจ็บปวด แต่ณตอนนี้นะ วันเวลามันก็ผ่านไปนานแล้ว ลูกเราไอ้ยามันก็โตแล้ว มึงจะไปขัดขวางมันทำไม มึงรู้อยู่เต็มอก ว่าหน้าที่ของพ่อและแม่ ทำได้มากที่สุด ก็เลี้ยงลูกได้แค่ตัว แต่หัวใจเราเลี้ยงมันไม่ได้หรอก ถ้าวันนี้ ไอ้ยา มันอยากจะมีชีวิตของมัน มันอยากจะเรียนรู้ความรัก มึงก็ปล่อยลูกไปไม่ได้เลยไอ้เท่า
บุญนาค ตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมา ทุกสิ่งที่พี่ทำไป พี่ทำเพราะความเป็นห่วง พี่ทำเพราะความรัก จำไม่ได้เลย ชีวิตของเราทั้งสองคน มันต้องพังชิบหาย ก็เพราะว่าคนเมือง แล้วกูเนี่ย ไม่อยากให้ลูก ต้องมาเสียใจแบบเรา
ไอ้เท่า คนเราเนี่ย ถ้ามันจะเลว ต่อให้มันเจอสังคมที่ดี แต่การกระทำมันก็ยังบ่งบอกว่ามันเป็นคนเลว แต่ถ้าหากว่าเป็นคนดี คนมันดีด้วยตัวของมัน ต่อให้มันเจอสังคม ที่เลวทรามแค่ไหน แต่จิตใต้สำนึกมันก็ยังบ่งบอกว่ามันคือคนดีมันต้องทำดี มึงคิดว่าคนเมืองนะ จะเลวร้ายทุกคนเลยไอ้เท่า ฟังนะ พี่ยง ถ้าหากว่าพี่ รู้สึกเจ็บปวด กับใจของคนมามากมาย และพี่คิดว่าไม่มีใคร สักคนที่ดีกับพี่ หวังดีและรักพี่ พี่ก็ไม่ต้องไปหาใครแล้ว พอคนที่จะอยู่กับพี่ตลอดชีวิต รัก และหวังดีกับพี่ตลอดไป ก็คือฉันบุญนาคนี่แหละ นะพี่นะ ปล่อยลูกไปเถอะ
บุญนาค จริงสินะ ลูก เราเลี้ยงได้แค่ตัว หัวใจเราเลี้ยงไม่ได้ เอาสิ ถ้าวันนี้ไอ้ยามันจะจะมีความสุขมีความรัก พี่จะไม่ขัดขวางรอพี่อยู่ที่บ้านพี่จะไปหาลูกเอง
โชคดีนะพี่